โอ้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ เดี๋ยวน้องมาร์คเดินหน้านิดนึงเดี๋ยวเขาจะเอาเก้าอี้ขึ้นมานะครับให้น้องมาร์คนะได้ทักทายแฟนๆแล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนรวมไปถึงแขกผู้มีเกียรติสักนิดนึงครับ
ได้เลยครับ ครับผม ได้ครับผมสวัสดีนะครับผมมาร์ค ภาคินนะครับ ครับ
น้องมาร์คช่วยยิ้มฝั่งนี้หน่อยฝั่งนี้มดเยอะ เอาไม่กรี๊ดล่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ยิ้มแล้วไม่กรี๊ดล่ะเอ้ย น้องมาร์คช่วยยิ้มด้านบนหน่อยครับ เอ้ยเอากรี๊ดหน่อยเอ้ย
สวัสดี สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้ด้วยเอาให้ครบเอาให้ครบ
ครับ สวัสดีครับ
โอ้โหกรี๊ดในใจไม่เอานะ <laughs> โอเคเชิญน้องมาร์คนั่งครับ
ครับ ได้แล้วพี่เกล
โอเค น้องมาร์คนี่ถือว่าเป็นหนึ่งหนุ่มหล่อมากความสามารถแล้วก็เป็นอดีตนักแบดมินตันเยาวชนทีมชาติไทย โอ้โหเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเยาวชนจริงๆน้องมาร์คฮะพูดคุยกันก่อนดีกว่าเพราะวันนี้นอกจากเราจะมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกแล้วเนี่ยหลายๆคนเขาก็ไปแย่งชิงใน station เพื่อที่จะมีโอกาสถ่ายรูปกับน้องมาร์คด้วย
อ๋อเหรอฮะ
อยากจะบอกอะไรกับ 20 ผู้โชคดีที่เขาไปร่วมสนุกใน station ต่างๆของ WANT WANT ครับ
ก็ยินดีด้วยครับเป็นนักสู้สู้แล้วได้รางวัลก็ได้รางวัลยินดีด้วยจริงๆครับส่วนคนที่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวรองานหน้าเราอาจจะได้เจอกันอีก
สู้แล้ว ใช่ เดี๋ยวมีโอกาสได้เจอกันแต่ทราบมาว่าจริงแล้วน้องมาร์คเองก็เป็นคนที่ชอบทานขนมเหมือนกัน
ครับผม ครับ ชอบอยู่แล้วครับ
นะฮะปกติแล้วไลฟ์สไตล์ในเรื่องของการกินของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังสักนิดหนึ่งสิ
ไลฟ์สไตล์ผมว่ามันขึ้นอยู่กับงานที่เราทำด้วยครับด้วยงานที่ผมทำมันค่อนข้าง เป็นแบบว่าไม่มีเวลาที่ fix ให้หมายถึงว่ามันวันนี้งานเช้าวันนี้งานบ่ายงานเย็นอะไรเงี้ยหรือว่าต้องวิ่งไปงานอื่นต่อเนี่ยด้วยเวลาที่มันน้อยเราต้องหาอะไรที่มันสะดวกแล้วก็ให้พลังงานสูง
พกพาง่ายสะดวกให้พลังงานสูงจะได้ไม่หิวเพราะเราไม่ได้กินข้าวเป็นมื้อ
ใช่ครับ ถูกต้องครับและต้องดีต่อสุขภาพด้วย
ต้องดีต่อสุขภาพด้วยเพราะว่าแม่จะไม่มีประโยชน์ต่อร่างกาย
ครับผม ถูกต้องฮะ
นะฮะเพราะนั้นสมมุติเราตื่นเช้ามาเนี่ยเราไปถ่ายซีรีส์
ครับ ครับ
กลางวันเราต้องไปอีเวนต์เราไม่มีเวลาแวะเข้าร้านอาหารเราก็ต้องเดินทางบนรถ
ครับผม
เพราะนั้นก็จะมีตัวช่วยพวกนี้แหละ
ครับผม
เมื่อกี้เราเพิ่งทานกันมา
ใช่
ชอบรสชาติไหนของโลมีที่สุด
โห
สามรสชาติ
ผมนั่งชิมชิมไปเรื่อยแล้วแบบ
ชีสสาหร่ายหรือไข่เค็มไข่เค็มผมว่าก็ดีนะ
โอ้ยมันเลิก ใช่ใช่ผมว่า
เอาจริงนะไข่เค็มนี่ดีนะ
ผมตอนแรกผมปักไว้ในใจนะว่าแบบผมต้องสาหร่ายแน่เลยมันดูแบบเราจะชอบสิ่งนี้ที่สุดอะไรเงี้ยพอกินสาหร่ายอันแรกเลยปุ๊บโอเคตรงโจทย์อร่อยปุ๊บ
ครับ
พอมาไข่เค็มเฮ้ย
ดี
โอ้ดี ไข่เค็มก็ดี
ดี
พอมาชีสสุดท้ายเฮ้ยชีสก็ดี
ก็ใช่ คือไส้มันเนี่ยมันสอดไส้แล้วมันครีมมันแน่นๆ
ใช่มันคนละอย่างมันจะมีความนวลชีสมันจะหอมนำเลยแล้วมันก็จะมีความนวลนวลส่วนไข่เค็มเนี่ยมันก็จะมันนวลมากไข่เค็มอ่ะ
ฮะ มันนวลเนาะ
มากๆแล้วก็ตัวสาหร่ายมันมีความเค็มนิดๆเค็มนิดๆแล้วก็ตัวของสาหร่ายเนี่ยผมรู้สึกว่าเฮ้ยเลือกไม่ได้ผมเลือกไม่ได้ผม
ครับ คือจริงๆมันอยู่ในชีวิตของเราเนี่ยแหละมันอยู่ในชีวิตประจำวันนะฮะเพราะว่าของพวกนี้เนี่ยถ้าเกิดมันมีประโยชน์แล้วเนี่ยผมว่ามันดีมาก
ครับ ถูกต้อง ฮะ
นะครับเวลาที่ดูซีรีส์อย่างเงี้ยดูซีรีส์ที่น้องมาร์คเล่นเนี่ยโอ้เพลิน
ครับ
มีเท่าไหร่ก็มีเท่าไหร่ก็หมด
ถูกต้องมันเพลินมันเพลินมาก
มีเท่าไหร่ก็หมดจริง มันเคี้ยวเพลินแล้วมันมีประโยชน์ต่อร่างกายด้วย
ใช่ครับ
และอย่างที่เมื่อกี้บอกนะฮะนี่มันเป็นแป้งข้าวเจ้าคุณภาพสูงนะครับเราไม่ใช่วิธีการทอด
ถูกต้อง
เราอบเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องรู้สึกผิดต่อร่างกาย
ใช่ใช่ใช่นี่สำคัญเลยฮะ
นะครับ ถามงี้
ครับ
น้องมาร์ครู้จัก WANT WANT มาก่อนหรือเปล่า
รู้จักอยู่
ก่อนที่จะมางานวันนี้
รู้จักครับจริงๆผม คุ้นหน้าน้องคนนี้มาก
ใช่ไหม
ใช่
โลโก้ของ WANT WANT
คือผมว่าทุกคนน่ะต้องคุ้นต่อให้ไม่รู้จักคำว่าต่อให้ไม่รู้จักคำว่า
คุ้นสิ
WANT WANT นะก็ต้องคุ้นหน้าน้องคนเนี้ยเวลาคุณไป
ฮะ
ตัว product อื่นนะครับที่แบบเวลาไปทานร้านอาหารหรืออะไรก็ต้องจะเห็นแล้ว
ครับ ใช่
ในเครื่องดื่มก็มี
กระป๋องแดง
ใช่ แล้วก็เป็นตัว นม
ใช่
ใช่
นะฮะ
ว่าทุกคนคุ้นตาอยู่แล้ว
ครับ
ครับผม
ตอนนี้ดีใจมากที่มี WANT WANT Corporation Thailand นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับผมบอกได้เลยว่าผมจะต้องมาที่แยกบรรทัดทองแล้วก็จะมีร้าน ขายของจีนนะครับอยู่ตรงหัวมุมแล้วผมก็จะเข้าไปแล้วก็ช้อปปิ้งแล้วซื้อเยอะมากเลยนะครับ <laughs> ตอนนี้มีตัวแทนจำหน่ายแบบจริงจังแล้วก็มาแบบเพียบเลยรู้สึกดีมากที่เราจะได้ซื้อของที่มีคุณภาพแบบนี้
ครับผม ครับ
นะฮะมาครับในฐานะที่คุณเนี่ยเป็นคนที่มี
ครับผม
activity เป็นอดีตนักแบดเยาวชนทีมชาติไทย
ครับผม
นะฮะคุณเนี่ยจัดการกับความหิวของคุณยังไง
ก็ต้องโรมีอยู่แล้วครับ
นี่
คือ หนึ่ง คือมันเป็นตัวแป้งที่อบและไม่ทอด
ใช่
หนึ่งดีต่อสุขภาพแล้วคือเราต้องคือผมอะไม่ค่อยมีเวลาได้ออกกำลังกายเยอะสิ่งที่สำคัญคือเราต้องควบคุมการกินของเรา
ครับ ฮะ
ซึ่งพอมันผ่านการอบไม่ทอดเนี่ยผมว่ารู้สึกว่ามันติดขึ้นอย่างหนึ่งแล้ว สองเวลาเรากินอะไรรสชาติสำคัญ
ใช่ถ้า
คือ
มันอบแต่มันไม่ได้อะ
เราก็กลัวว่ามันจะแบบไม่ได้อะแต่พอแบบเฮ้ยอร่อย
อร่อย
หนึ่งดีต่อสุขภาพสองอร่อยด้วย
ฮะ ครับ
พกพาก็สะดวกครับด้วย งานที่ผมบอกไปคือมันค่อนข้างไม่ได้ fix เรามากอะไรเงี้ยเราไม่มีเวลาว่างตลอดเราก็ต้องการอะไรที่มันสะดวกเพื่อที่จะแบบว่าประหยัดเวลาของเราไปอีกทีหนึ่งใช่ครับ
ประหยัดเวลา แต่ต้องบอกเลยว่าใน GMMTV เนี่ยแก๊งเด็กวัยรุ่นเนี่ยเพียบไปหมด
ใช่ฮะ
เวลาคุณทานขนมกับเพื่อนๆเนี่ยมันมีเหตุการณ์ไหนที่คุณรู้สึกประทับใจแล้วต้องมาแชร์สักหน่อยอยากให้แฟนๆเนี่ยได้รู้บ้างไหมฮะ
แย่งครับเป็นการแย่ง
คือแย่งกันกินอร่อยกว่า
ขนมอ่ะผมว่าทุกคนรู้หมดซื้อมากินเดียวๆเนี่ย
ไม่อร่อย
ไม่อร่อยมีสองอย่างที่จะอร่อยคือหนึ่งแย่งเพื่อนกิน
ฮะ ครับ
กับสองคือแอบเพื่อนกิน กลัวเพื่อนแย่ง
โอ้ฉะนั้นสมองพี่ไปในทางที่ไม่ดีตลอดทางของพี่คือขโมยเพื่อนกิน
ไม่งั้นก็แอบเพื่อนกินกลัวเพื่อนมาแย่งอันนี้จะอร่อยแต่ถ้าเราแบบเดินกินปกติมันจะไม่อร่อยมันจะไม่สนุกครับผม
ฮะ ครับ เพ เพราะฉะนั้นจริงๆมันก็จะเป็นแบบนั้นตลอดไม่ได้มีเหตุการณ์ไหนที่แบบเป็นที่สุดที่จดจำที่อยากจะเอามาแชร์
ใช่ฮะ ไม่มีแล้วกันผมว่าพวกขนมเนี่ยมันจะอยู่ในทุกๆ moment ที่สนุกอยู่กับเพื่อนอยู่แล้วเวลาแบบเราปาร์ตี้กันเวลาเราอยู่กันเยอะๆผมว่านี่คือสิ่งที่เราแชร์กันครับ
นะครับเพราะมันก็เป็น moment แห่งความสุขเนาะ
ใช่ฮะ
เวลาได้ทานขนมกับเพื่อนๆนะ
ใช่ฮะ
คำถามต่อไปยากนะมาร์คนะคิดดีๆถ้ามีโอกาสได้เอาโลมี
ครับ ครับ
เนื่องจากเราเป็นคนไทย ลองเอาโลมีไป match กับอาหารไทยสัก 2-3 เมนูเป็นตัวอย่างให้กับแฟนๆท่านผู้มีเกียรติเผื่อจะเอานี้สูตรนี้ไปลองดูว่าเอ้ยโลมีรสชาตินี้ไป
อืม
match กับอาหารไทยประเภทนี้
ครับ
คุณคิดดีๆผมขอ 2-3 เมนู
ด้วยโรมีมีรสชาติที่หอมแล้วก็ นัวๆผมคิดว่าน่าจะ mix กับอาหารที่มันแบบรสชาติจัดจ้านเลยไม่เผ็ดมากๆก็แบบว่า
เฮ้ย
เปรี้ยวเลยอาจจะเป็นส้มตำผมว่าได้ผมว่าส้มตำได้
ส้มตำเมนูสุดคลาสสิก
ใช่
คนต่างชาติชอบคนไทยชอบ
ผมว่า ถูกต้องครับ
ต้องตำอะไร
แต่เป็นตำไทยแล้วกันง่ายๆเพราะถ้าเป็นปูปลาร้าเนี่ยตัวปลาร้ามันจะอาจจะแรงเกินไปอาจจะกบได้ผมว่าเป็นแบบตำไทยแล้วกันเปรี้ยวหวานเปรี้ยวหวานประกบ
ตำไทย ตำไทย โลมีรสชาติไหนไปใส่กับตำไทย
ผมขอเป็น ไข่เค็ม
โอ้ลงตัวตำไทยไข่เค็มโอ้แค่คิดก็อยากลองแล้วว่า
อ่า ใช่เพราะว่ามัน
เอ้ยดีดีดี
ใช่เพราะว่ามันนัวนัวแล้วก็
ต้องลอง
บวกกับครับเพราะมันมีส้มตำไข่เค็มอยู่แล้วเราก็ไม่ต้องเอาไข่เค็มแล้วก็โรมีไข่เค็มไปกิน
ใช่ ไปสั่งตำไทยเอาถั่วเยอะเสร็จแล้วก็แกะโลมีปุ๊บจิ้ม
ใช่
โอ้โห
ได้เลย
น่าโดน
ครับผม
เอาเมนูต่อไป
เมนูต่อไป
อีกสักเมนูหนึ่ง
อาจจะเป็น เมนูคลาสสิกของบ้านเราแล้วกันกะเพราหมูสับ
กะเพราหมูสับอันนี้น่าสนใจคุณจะเอาโลมีรสชาติไหน
กะเพราหมูสับผมขอใส่เป็น ตัวโนริสาหร่ายแล้วกันตัวสาหร่ายครับผม
สาหร่าย ไม่ต้องเอาไปกะเพรา
ใช่
ใส่สาหร่ายลงไป
ถูกต้องครับจังหวะกินคือสมมติว่ากินตอนส้มตำใช่ไหมสามารถกินเป็นชิ้นได้เลยแต่ว่าถ้ากินกับกะเพราเนี่ยแนะนำให้บีบ โรมีก่อนแกะเป็นแบบ เป็นเหมือนแบบ crispy แบบกรอบๆกินกับกะเพราหมูสับ
ฮะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยหรืออาจจะทำอีกวิธีหนึ่งเนื่องจากโรมีเนี่ยทำจากแป้งข้าวเจ้าคุณภาพสูง
ถูกต้องฮะ
นะเราอาจจะต้องกินกะเพราหมูสับโดยไม่ต้องใส่ข้าวกะเพราหนึ่งคำกัดโรมีหนึ่งคำ
อ่า ก็ได้ก็ได้
น่าจะลงตัวอยู่
ใช่
นะฮะถ้าเกิดมีโอกาสครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะฮะก็ลองเอาเมนูของน้องมาร์คไปลองได้ไม่ว่ากัน
ครับผม
นะฮะวันนี้น้องมาร์คมาทีครับอยากให้น้องมาร์คครับได้แสดงท่าทาง action ที่สื่อถึงโลมี ให้ดูสักนิดหนึ่งว่าจะเป็นท่าแบบไหนอ่ะพี่อยากดูแล้ว
อ่า อยาก
เอ้าใครอยากดูปรบมือในน้องมาร์คหน่อยเลยเหรอ เอาท่าแบบไหน กินแล้วรู้สึกยังไง
กินแล้วรู้สึกยังไงใช่ไหมครับ
กินแล้วอยากจะบอกอะไรให้มันสื่อออกมาในท่าทางของเรา มา
เอารสชาติไหนก่อนเป็นเทียวรสชาติใช่ไหม
เฮ้ยคุณจะเอาสามท่าเลยเหรอ
ทำท่าเลย
ถ้าคุณต้องการแบบนั้นผมก็จัดให้ผมนึกว่าคุณจะมาแบบท่าเดียวเลยอ่ะเอารสชีสก่อน
ไม่น่าพูดสามท่าเลยวะ
ยากขึ้นอีกนี่คุณทำตัวเองนะเนี่ย
ท่าเดียวก็ดี
รสชีสโลมีรสชีสทานแล้วถ้า action ออกมาคุณจะทำท่าไหนครับ
สมมติ
ท่านครับท่านครับท่านผู้มีเกียรติครับอย่าลืมนะครับจังหวะนี้ต้องถ่ายแล้วนะครับต้องมานะครับโซเชียลนะครับแฮชแท็กอย่าลืมนะครับไปมา3 2 1ไปครับ มันยังไงมันยังไงอธิบายในท่านี้
มันมีความแบบว่าหอมแบบ
หอม
เหมือนเราอยากสูดกลิ่นมันเข้าไปถึงปอดของเราเลยนะ
บอกเลยนะ
คืออยากเก็บกลิ่นความหอมของชีสไว้ที่ปอดเราเลย
โอ้โหสอดไส้ชีสเข้าไปแน่นๆนะ
ได้ปะวะได้นะ
มันเยิ้มได้
ได้นะได้นะ
แต่ท่าต่อไปอีกสองท่าอย่าเหมือนเดิมแล้วกัน เพราะเราพูดมาเอง ท่าต่อไป รสสาหร่าย
รสสาหร่าย
สาหร่ายมันเป็นยังไง พร้อมนะฮะ3 2 1ไม่อยากหยุด
คืออยากให้กลิ่นสาหร่ายเนี่ยคือ มันจะมีตัวเป็นผงสาหร่ายมันอยู่ตรงชิ้นโรมีใช่ไหม
ใช่
อยากให้มันกระจายเต็มกับพุงแก้มของเราคือไม่อยากให้โดนแค่ปลายลิ้นอ่ะ
อ๋อ ทั่วปาก ฮะ
โคนลิ้นแต่เราต้องแบ่ง
ให้มันแบบทั่ว
ทั่วพุงแก้ม
ให้มันละมุน
ใช่ฮะเดี๋ยว
อันสุดท้ายพี่รอเลยอันนี้ทีเด็ดเพราะว่าพี่ชอบไข่เค็ม
ไข่เค็ม อยากจะ
คุณบอก เรามีรสไข่เค็ม
โอเค ไข่เค็ม โอเคได้แล้วครับ
มาพร้อมนะฮะ3 2 1ไป ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ผมก็ไม่รู้ผมทำทำไมเหมือนกัน
เพราะ
อ๋อ
มันยังไง
เพราะว่า เราอยากให้ ทั้งกลิ่นของไข่เค็มและความนัวของไข่เค็มกระจายอยู่ทั้งปอดแล้วก็ปากเรา
นอกจากคุณจะเป็นนักแบดเยาวชนทีมชาติไทยแล้วคุณยังเป็นคนที่มีสาระ ใช้ได้เลยจริงๆเมื่อกี้ท่าเดียวก็พอแล้ว
ครับ ผมก็ว่างั้น
แหมเอาตั้งสามรสชาติเลย
ครับ
เดี๋ยวพี่ก็จัดให้แบบบอลๆ พี่จัดให้นะฮะอ้าวโอเค
ครับ
ฝากทิ้งท้ายหน่อยละกันสำหรับการเปิดตัวในครั้งนี้นะครับโล มีของเราใน3รสชาติครับน้องมาร์คครับก่อนที่เดี๋ยวน้องมาร์คจะร้องเพลงเพราะๆให้ทุกท่านฟังเชิญครับ
ได้เลยครับ ก็ อยากฝากนะครับผมว่าทุกคนเป็นแฟนคลับของ WANT WANT อยู่แล้ว แล้วตอนนี้มี product ใหม่ก็คือโลมีนะครับเป็น ขนมแป้งอบไม่ทอดไม่ผ่านการทอดเลยนะครับผมดีต่อสุขภาพแล้วก็พกพาสะดวกแล้วก็ให้พลังงานสูงมากๆครับก็สำหรับคนที่เดินผ่านไปผ่านมาตรงนี้นะครับ ว่าตรงนี้คืออะไรลองลงมาดูก่อนได้นะครับลองมีหลาย product เลยคุณอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากับน้องคนนี้อยู่แล้วนะครับผมก็อยากให้มาอุดหนุนกันเนี่ยเยอะๆครับ
ครับ ฮะ ใช่ นะฮะมาร่วมสนุกใน station ต่างๆของ WANT WANT นะครับคุณก็จะได้ขนมที่มีคุณภาพนะครับแล้วก็ดีต่อสุขภาพกลับบ้านไปทานด้วยอ่ะเดี๋ยวเราให้น้องมาร์คไปเตรียมตัวสักนิดนึงนะขอบคุณน้องมาร์คด้วยนะครับส่งเสียงได้น้องมาร์คหน่อยครั
ใช่ ขอบคุณครับ
บ เบรกพี่ พี่ก็แค่อยากจะให้แฟนๆเขาได้เห็นมาร์คเต้น แต่มาร์คก็เบรกพี่ซะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวกิจกรรมอะไรนะ
ได้เลย
นิดนึง นิดนึงเดี๋ยวน้องก็มาอย่างนี้หรอก
ครับ
นะเอาไว้อดใจรอในอนาคตไม่แน่เผื่อมีโปรเจกต์พิเศษอะไรอย่างนี้ออกเพลง
ได้เลย
แดนซ์ออกมาก็เต้นโชว์ซะหน่อย
ได้เลยครับ
นะฮะแต่วันนี้เราจะมี 20 ผู้โชคดีครับที่